สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องเฟิร์นบ้านไร่นะคะ มาเขียนป้ายการละเล่นยุค 90 ค่ะ ใครเกิดทันกันบ้างคะ ก็วันนี้ที่น้องเฟิร์นระบายนะคะ จะมีป้ายการละเล่นตั้งเต ตอนเด็กๆน้องเฟิร์นชอบเล่นมากเลยค่ะ เล่นได้หลายคนเลย มันเป็นเกมที่สำหรับฝึกการกระโดด ฝึกได้ท้าทายตัวเองอะค่ะ ได้ฝึกความคล่องแคล่ว ฝึกการวางแผน ฝึกจินตนาการ ได้รู้แพ้รู้ชนะด้วยนะคะ ก็น้องเฟิร์นก็ได้เขียนตัวประโยชน์เกมตัวนี้ลงไปด้วยนะคะ อีกเกมหนึ่งก็คือฝึกทรงตัวบนขอนไม้นะคะ ก็เป็นเกมที่เคยเล่นตอนเด็กๆเหมือนกันค่ะ มันก็ไม่ได้เป็นเชิงเกมหรอกค่ะ มันก็เป็นฝึกการทรงตัวนะคะ เคยไปเล่นที่สวนสาธารณะนะคะ ถ้าในสุราษฎร์ก็เกาะลำพูอะค่ะ สนุกมาก ก็เลยอยากให้เด็กๆที่นี่ได้เล่นบ้างนะคะ ประโยชน์ของการทรงตัวก็มีเยอะมากเลยค่ะ ช่วยเสริมความสมดุลนะคะ สมาธิก็จะได้จดจ่อ แล้วก็ทำให้มีความกล้ามากขึ้นค่ะ พอได้ลองทำสิ่งที่มันท้าทายแล้วก็จะมีความกล้ามากขึ้น ก็ส่งเสริมการแก้ไขปัญหาด้วยค่ะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะ สามารถมาเล่นได้ที่ไหน ที่ตลาดบ้านไร่ค่ะ ก็อยู่ที่เดียวกับบ้านไร่ชายน้ำฟาร์มนกเลยนะคะ ใครอยู่สุราษฎร์นะคะ หรือว่าอยู่จังหวัดใกล้เคียงนะคะ ก็สามารถมาเที่ยวพาลูกหลานมาเล่นกิจกรรมสนุกๆนะคะ ที่อาจจะหายากมากแล้วค่ะในยุคนี้นะคะ เปิดทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ มีสัตว์หลากหลายให้ดูด้วยนะคะ แล้วก็มีสินค้าช็อปสินค้าในชุมชนได้นะคะ น้องเฟิร์นก็ขอตัวไปทำป้ายต่อนะคะ ไม่ใช่ไปนอนนะคะ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย